โอเคครับ เอ่อ ทำคลิปสั้นๆให้นะ เอ่อ เพราะว่ามีหลายคนถามเกี่ยวกับว่าเรื่องการลงแอป เอ่อ VIU นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูตรงนี้ก่อนว่า VIU ที่มันมากับ Play Store อะนะครับ มัน มันลงแล้วมันเล่นไม่ได้เว้ย เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม แอปตัวนี้ใช่ไหม นะครับ มากับ Play Store นะ ติดตั้ง กล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ใช้กล้องมือถือถ่าย อันนี้ก็กำลังติดตั้งตัว VIU ที่มาจาก Play Store ในตัวเครื่องนะครับ เอ่อ โปรเจคเตอร์ที่ใช้สาธิตให้ดูก็คือ XGIMI รุ่น Halo นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ผมเลยสันนิษฐานเดาว่า Halo ก็ดี MoGoPro ก็ดี น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน โอเค มาทดลองเปิดดู เปิดเสร็จแล้วมันก็ขึ้นโลโก้หลอกให้ดีใจว่าเล่นได้ สุดท้ายมันก็บอกว่า เอ่อ ขออภัยอุปกรณ์ของคุณยังไม่สามารถใช้งานกับแอปนี้ได้ในขณะนี้ประมาณนี้ ก็คือเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ แล้ว แล้วทำไง เอ่อ ก่อนหน้านี้ในมีคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปยาวๆ อันนั้นนะผมอะแนะนำวิธี วิธีอะไร วิธีติดตั้งโดยที่ผมใช้วิธีการเอาแอป เอ พี เค ใส่ เอ่อ external hard disk เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี หลังเครื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะใช้เป็น external hard disk ก็ได้ เพื่อนๆจะใช้เป็น เอ่อ flash drive ก็ได้นะครับ แต่วันนี้จะมาบอกอีกวิธีหนึ่งคือการ การเข้านะครับ การเข้าโดย โดยอะไร โดยที่ เอ่อ โหลด จากเบราว์เซอร์ โอเค โอเค ทีนี้มาดูกัน คือก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเบราว์เซอร์ของ ที วี Android เนี่ย ไอ้ Google ที่มันมากับตัวแอปเนี่ย มัน มันไม่ใช่เบราว์เซอร์ มันเอาไว้เวลาเราพูดใส่ ใส่รีโมท แล้วมันวิ่งหา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบราว์เซอร์มันจะมีอยู่สองทาง หนึ่งนะ ในกรณีถ้าเกิดเพื่อนๆ เอ่อ ใช้แอปใน Play Store นะครับ มันจะมีตัวนี้ครับที่เป็นเบราว์เซอร์เหมือนกัน นี่ครับ ที วี Web นะครับ ที วี Web อันนี้นะ หาโหลดได้ใน Play Store มีครับ แล้วเพื่อนก็เพื่อนๆก็เข้าไปที่นี่เลยครับ เป็นเบราว์เซอร์ Google เหมือนกัน โอเคนะ อ่า อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่ง อีกอันหนึ่งเหมือนกันเลย เมื่อกี้เราเปิดผ่านทีวี Web Browser ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยนะครับ ผมลง ผมลงไอ้นี่ไว้ให้ ผมลงตัว Chrome Browser ไว้ให้นะครับ อย่าลืมว่าอะไรที่เป็น เอ พี เค นะครับ ให้เราเข้ามาหาในในช่องนี้ Sideload Launcher ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะโหลด เอ พี เค ก่อนโหลด เอ พี เค อย่าลืมโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหาไม่เจอนะครับ นะครับ เพราะว่ามันมันไม่อยู่ในนี้ เนี่ย ถ้าเราดูในนี้นะ เราจะไม่เห็น เห็นไหมเราจะไม่เห็นไอ้นี่เลย ไม่เห็นไอ้ตัว Chrome เลยครับนะ Chrome ที่เป็น Search Engine นะครับ จะไม่เห็นเลย นี่มันมาอยู่ในนี้นะครับ Sideload Launcher นะครับ ในนี้มีไอ้พวกที่เป็น เอ พี เค นะครับ พวก เอฟ ดับเบิลยู อย่างนี้ที่ลงให้นะครับอืมแล้วก็เมื่อกี้ผมพูดถึง Chrome ใช่ไหมอ่ะ Chrome อยู่นี่นะครับ อันนี้ผมลงเป็น เอ พี เค มาให้ ซึ่งพอเราเข้าเนี่ยจริงๆเอ่อเราจะใช้เป็นเป็น wireless mouse ก็ได้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเอ่อความฉลาดของของ XGIMI ดีกว่า เวลามันเข้าแอปอะไรที่มันจำเป็นต้องจำเป็นต้องเป็นเมาส์ มันก็เป็นเมาส์ให้เราเห็น cursor ที่มันเลื่อนไหมนะครับ มันก็กลายเป็น wireless mouse ไว้ในตัว เพราะฉะนั้นเราคลิกเข้าไปที่นี่เลยครับนะครับเอ่ออันนี้เฉพาะไอ้นี่นะ เฉพาะที่เป็นที่เป็นอะไรของ VIU นะนะครับ เปลี่ยนภาษาหน่อยนะครับ เข้าเบราว์เซอร์เสร็จปุ๊บ พิมพ์ตามเลยนะครับ ก็คือ b i t dot l y แล้วก็เอ่อ slash viu v i u แล้วก็สองห้าสองศูนย์ครับ เออไอมันเป็นลุ้งเส้นเส้นขีดๆนี่รำคาญนิดนึงนะ ขอโทษที เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่อง frame rate ของกล้องมือถือกับ frame rate ของโปรเจคเตอร์มันไม่ตรงกัน อ่ะ แล้วเราก็ enter ไปเลยครับ นี่ครับมันจะขึ้นมานะครับ เห็นชื่อมันไหมนะครับ ว่ามันจะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาให้เลเซอร์ชี้ให้ดู ตรงแถบสีน้ำเงินนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ย โอเค ผมซูมให้ดูใกล้ๆ ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ นี่คือแอปที่เราจะลงที่เราจะดาวน์โหลด นะครับ VIU for Home นะครับ หนึ่งจุดหกจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นทำยังไงต่อดาวน์โหลดเลยครับ เลื่อน cursor มาแล้วก็จิ้มดาวน์โหลดไป จิ้มไหน จิ้มตรงนี้ นี่ จิ้มนี้ นี่วิดีโอ เอ่อกำลังดาวน์โหลดอยู่ เอ่อคลิกไปที่มุมขวานะครับ มุมขวามือ เอ้ยทานโทษ เดี๋ยวไม่เห็น โอเค เอาใหม่อีกครั้ง เอาใหม่อีกครั้ง มันซูมอยู่เนาะลูก เออ มา โอเค เอา cursor นะ คลิกไปที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงเนี้ยสามจุดมุมเนี่ยนะครับ แล้วคุณลงมาคุณจะเห็นข้อความเขียนว่าดาวน์โหลดตรงนี้ นี่ดาวน์โหลดนี่นะ คลิกเข้าไปครับ นี่ครับ คุณก็จะเห็นนี่ละ ที่เราเพิ่งดาวน์โหลด VIU ตรงนี้ไว้นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับ มันก็จะทำการติดตั้ง นี่ครับ เลือกไปทางขวานะ ติดตั้ง ผมตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆอ่ะ เพื่อส่งเป็นข้อความอ่ะ มันสั้นไม่ได้สักทีเลยอ่ะ นี่ก็แปดนาทีแล้ว สงสัยอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปโพสต์ลง ลงใน YouTube ให้ดูอีกทีแล้วกันนะ จะได้ง่ายๆ โอเค เสร็จสิ้นตรงนี้เสร็จสิ้นแล้วไม่ยังไม่ต้องไปกดเสร็จสิ้นมันนะ ผมอยากให้เทสคือเปิดเลยครับ ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ โอเค ขึ้นแล้ว อ่ะ ใช้ได้ คืออย่างนี้ผมจะบอกว่าไอ แอป VIU ตรงนี้เนี่ย มันมีหลายเวอร์ชันมากๆ เราเพียงแต่แค่
여기서 찍 지 아니면
เลือก เลือกให้ถูกกับเวอร์ชันที่เราจะใช้งานครับ เพราะว่าบางอันที่ลงไปเนี่ย ถ้าเวอร์ชันไม่ตรงอ่ะ มันเล่นได้เว้ย แต่แต่มันมันไม่ได้เป็นแนวนอน มันเป็นแนวแนวตั้งทะแยง นึกออกไหมเออ มันก็เลยภาพมันก็เลยเป็นเหมือนกับแนวนอนทะแยงเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละนะครับเล่นได้นะครับเอ่อ ผมย้ำอีกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ย้ำย้ำชื่อเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะ ถ้าในกรณีเอ่อเราเข้าเราเข้าไปที่ Search Engine นะครับ จะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ เข้าเว็บไซต์นะครับ Google หรืออะไรก็ได้นะครับ เอ่อชื่อเว็บไซต์นะครับ bit dot ly อ่าช้าๆช้าๆนะ เอาใหม่นะ bit dot ly slash viu สองห้าสองศูนย์ อ่านะครับ แล้วก็ทำตามที่ในในนี้บอกเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ หรือชื่อเว็บเอาไว้ให้นะครับ ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับ โอเค นะทีนี้ก็ก็จะได้ดูซีรีส์กัน กันกันกันให้สะใจไปแล้วกันนะ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรกัน โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ